เดี๋ยวแบ่งปลาซิวไปซ่าหน่อย เอาไปซ่ากินกับข้าวตอนครับ
อยู่ในห้างก็มีอยู่กะ
นี่ก็ น่าขนาดตกจำจี้นี่ นี่เลย นี่มันมะเขือ แม่ปลูกไว้ที่ผมเก็บผักป้อมใบหอมนะครับแม่ปลูกไว้นี่ ตรงผมนี่มีผักทุกอย่างนะครับ แม่โห่ลูกบ่าวมักหลับมักซา ก็เลยปลูก ปลูกไว้ถึงผักกับถึง อย่างก็ก็หมูกับเขือส้มเลยเนาะ มีตึงผักกับมีตึง อย่างก็ ผักที่เป็นเครื่องปรุงลาบครับเนาะโอ้สามแกน พอละเป็นไง
โอ้นั่นนั่นกันแดงๆ
นี่นะพอละเดี๋ยวกินเสียงดอก เดี๋ยวผมจะเอามาจะมาจะไคร้ก่อน จะไคร้ก่อนมีครับเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะไคร้ หิมนี่แต่เป็นงูนี่ชกแล้วนี่เนาะ เออ เห็นหรอ คงบะเขือมีหมดครับ เก้าลำยงลำไยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะเก็บพริกแดงไปกับสักหน่อยเนาะ อือ โอ้โหพริกแดง พริกเต็มเก้า นี่แม่ปลูกผักเก่งขนาดละปลูกอย่างก็ขึ้นงามไม่หมดแล้วเนาะ เนาะ สามแกนแล้วครับสี่แกนแล้วเนาะ อุ้ยผักสดๆจาก ตรงครับให้แม่ปลูกไว้ ป่ะเดี๋ยวผมจะไป โซะส้าปลาซิวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีหย่อนหอยมีหย่อนหอย อันนี้เป็น ผักกับลาบผมย่างที่เหมาะขนาดละ หยอดมะฮอย บะฮอยหรือว่ามะระขี้นกนั่นเองครับนี่นะ นี่ครับ คนเมืองห้องบะฮอยเนาะ ภาษากลางห้อง มะระขี้นกนี่ผมจะเอาหยอดมันครับ กินดิบก็ได้เอาไปลวกกับน้ำพริกกะหล่ำกับน้ำพริกป่านะผมมักนะ นี่ นี่หน่วยมันมีแต่ครับเต็มออกเถอะ ลูกมะระขี้นกกันนะไปเดี๋ยวผมเอาไปล่างก่อน เดี๋ยวป้ากันตอนโซะซากปลาซิวนะครับนอ มาครับได้เวลา โซะส้าปลาซิวแล้วครับ หลังจากที่ไปล่างพักมาเนาะ สดทุกอย่างครับบสดอย่างเดียวก็คือ พริกลาบ เพราะนั่นเป็นผัก ที่เก็บนี่สด แล้วก็ปลาซิวก็เอาลูกติสะมาครับตกจำตะกี้แบบสดๆนะครับคุณผู้ชม นี่ ซอยจะคงจะใคร ซอยแบบไม่ต้องมีเขียงนะครับเนาะเราทำแบบลวกๆครับกินแบบกลางทงกลางนาเนาะ ก็จะบอกพิธีพิธันอะไรอย่างมากครับ ใส่ปุ่นใส่เพ่หมก หมกกินได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นต้นพักเหือดให้แม่บัดโตย่างเต็มมือ ขนาดนัก ย่างสวยกับใครออกเลยนะล่างกับใครออกเลยนะ อันนี้เป็นผักป้อมครับหรือผักกลางห้องผักชี นะผม ผักชีผักชีนี่เป็น ผักไม่ยิงเนาะ ถ้าผักฮีฮีนี่ผู้ชายเนาะ ฮีชีอิตนะครับภาษาอังกฤษนี่แหละ โอเคครับ พริกลาบ พริกลาบของอย่างนี้ พริกลาบแม่จันนวลเนาะ มาลูกบ้านมา กินลาบกินซ่ามันครับ ถุงจัดใหญ่เหลืออีละถุงห้าสิบห้าบาท ใส่หมดเลยดีกว่านี่ มันจะขาว โอเคครับมา ได้เวลาโซะ คนแล้วครับผม ดูหล่นหล่น จะป้นห้องไหนเจ้า
อ๋ออยู่ในถุง
จิ้มกันส่วนมากพริกลาบนี่เขาจะใส่เกลือมาแล้วนะ อืม จะว่าจางพริกกำจางเกา ใส่เกลือหน่อยครับ
โอ้ มันจะเค็ม
โอเค คนครับ จะว่าจางพริกกำจางนะ เผ็ดสูตรซ่าขึ้นเหมือนกันนะครับผม เผ็ดซิดซัด นี่ครับ <coughs> กินแบบไม่ต้องพิถีพิถันอย่างนั้นนะครับผม ส้าปลาซิว ชิมมาแล้ว อืมเหมาะเหมาะเหมาะขม อืมที่ลืมเก็บยาดอกพุมาหรอ นี่ครับ ส้าปลาซิว ครับผักกับแบบสดๆครับเก็บลูกตรงมาโอ้ประจังพี่กำจังเลย เพชรอะไรหรอ มาเดี๋ยวมากินข้าวตอนกันครับ โอ้เขาติดมือขนาดคุณผู้ชม โอ้ งมป่ามาเมื่อกี้ครับเข้าติดมือแล้วข้าวเหนียวในนี้ อันนี้ปลาอันที่แม่ผมจีละไว้ครับ นี่ นี่กับปลาซะตะกี้เนาะที่ งมกันได้ครับ อืมปลาลิมจี ปลาลิมหรือว่าปลาช่อน เหมาะเหมาะ อืม นี่ครับ จีกันแบบ ดิจิตอลอีกนะครับ บอกจีปุ่นจีเพ่นะ <laughs> ตรงผมมีหมดนะครับมีเตาโล่มีทานมีอย่างหมดอ่ะ ก็มาพ่อแม่เพิ่งจะมา ปลูกผักปลูกไม้เนี่ยหงเนี่ยเฮ็ดกันเพ่ครับคุณผู้ชมมา หยอกส้าปลาซิวด้วยกัน เหมาะเนาะ นะครับ อืมเนาะ อืม อืม เนาะ กระพังหอยครับหัวยอดมะระขี้นก มามามา มันรำก่อนมันยาเข้ามัน เมื่อกี้ไปตกจำครับตั้งแต่มาง่ายมาละ กำลังได้มาพักกินข้าวนะครับ มะเขือเทศรวมมะเขือส้มครับมะเขือส้มบ้านเฮา สดๆเลยครับแม่ผมปลูก อืม รวม ส้าปลาซิวครับหม้อคำนับ เริ่มได้ลืมโทรจอมคาเฟ่นะ เออเอา อืม เขาพริกได้เขาพริกได้ไหมเพชรดอก เอาละเอาละเลย เฮ้ยมา อืม ส้าปลาซิวเหมาะครับ ครับคำใหญ่ๆครับ เนาะ อืม อืม ก็พี่เนาะ ทำเขือส้มครับ กินจีนปลาลิมจีกัน ปลาลิมหรือว่าปลาช่อน จีนสดๆ เอาปลาขึ้นมาจากสระอะไรครับ เหมาะเหมาะ เดี๋ยวกินได้แล้วเดี๋ยวน้ำไทยแห้งไปเลยเดี๋ยวผมไปงมปลาต่อครับคุณผู้ชม เดี๋ยวปลากันซาปลาเลยนะครับเนาะ